มาเด้อพี่น้อง
อืมพี่สมเด้อพี่น้องมะขาม
อืม
น้องไผ่นะคะ
มะขามมะขาม
น้องไผ่จะกับป่าน้องไผ่ป่ากับน้องป่าจ้ะน้องไผ่จะมีแต่ทั้งสอง
ให้เขาเห็นมะขาม
ป้า เห็นน้องไผ่มึงจะดบอ
เปรี้ยว
กินส้มมะขาม กินส้มมะขาม
อ่ะฮะจะเห็นแล้วว่าน้องไผ่มึงจะทั้งสองค่ะว่าน้องไผ่
แผลแห้ง
บ่ได้คือ
เจ้าค้างกับน้องไผ่เจ้า
บ่ได้คือแต่ก่อนเด้อเด้อ
ที่บีสด
ขนาดมันมา มันยังว่าวแน่เนาะ
โปรไฟล์
มันมา มันมันมาบางดอกมันยามมันก็เบาเนาะ
แซ่บ
อืม
อร่อย
ทีเด็กผัวอีอันนี่รอเนาะผัวอีอีอีพ่อยเนาะ
อ่ะ
คนจีนเนาะ
อืม
หน้าตาดีดี
น้ำใสก็กินละ
เหตุงานอยู่สามเหลี่ยมทั้งครับ
อืม
งามได้อีอันเนี่ยป้าตัวจริงกับงามขึ้นในหูนี่เลย
แต่คอยบ่มากหุ้นเพื่อ
เพราะว่าอันครอบครัวเขาหันหน้าตาดีเบ้อผู้คน
เพราะว่าโตเพิ่นหันน้อยๆข้างบนเต้าข้างลุ่มเพิ่นสิใหญ่ๆซะพอ
ถ้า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 ไม่ใหญ่ต่อยเอานี่ลงถ้าถ้าถ้า
อย่าต่อยอะไร
นี่แหละไม่ใหญ่ต่อยบางพี่ เอาคำคม
อืม
ตอนมายืมมี เออ
ดาวอุดอังอยู่ปะจัก
เออ
ยับไปไหนที่ไหนสิกินครับเบิ่ง
ฉันจะกดหัวใจให้เธอไหม
ได้แล้วหวานเอาน้ำให้หนูหน่อย
หรือฉันจะไม่กด
มาเริ่มมาเริ่มพี่น้อง
น้าทางเอาน้ำให้หนูหน่อย
เอาคำตัวๆนะคะ
อืม
โอ้ยลูกสาวข่อย
น้าหวานน้าหวาน
ว่าน
อืม
เอาน้ำให้หนูหน่อย
แต่ว่านกลัวอีกครั้งสร้างคืนกับอีกครั้งตอนมสี่
อืม
อีบุ๋ม
มันหักปคาว
ไม่ใช่สุบะเฮียนเจ้าของมันคืออีกครั้งแท้ฉันเห็นได้อีกครั้งตอนมันเฮียนมสามมสี่นี่ไงพี่บุ๋มเขายังอยู่บ้านอยู่เลย
อืม มันได้แตก
มันก็กินแบบสี่แบบสี
อืม
ขันมันแต่งไปมาขันมัน
กินแบบไร
กินแบบโลด
แต่งตัวไปห้องเฮียนมันก็คือผู้สาวนี่ได้
ใส่ปาก
แต่ขันมันมาจากห้องเฮียนแล้วมันใส่สูเออแถวกูออกแล้วมั้ง
เออ บอกพริกเน้นๆเด้อพี่น้อง
ใคร
แม่ไปเอาน้ำให้หนูหน่อย
อืม
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋ม
อืม
ไปเอาน้ำหนักครั้งมา
บุ๋ม
เออพี่บุ๋ม
ไม่ใช่อะไร
ทำไมลูก
กดหัวใจให้พี่บุ๋มหน่อย
เอาเอาเอา
นี่เด่น
ไปไปไปไหนอีนางทำอะไร
อืมงามงามจังสีโดดอีนี่
อีนางทำอะไร ให้น้องนอนด้วยสิ
เอาหมอนให้มันตี
อืมไม่ต้องเอาหมอนก็ได้
ชนะนอนลงเออ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะได้ไหม อยากใส่ ใส่ไปนิดนึง
อืมแสบไรพี่น้องเอ้ยอืมคำใหญ่ๆดดนะอืม
เทนิดนึงแน่
อยู่ด้วยกันนะลูกนะเพิ่นว่า
อืม
เอานี้
มือป้ามือก็มือ
เอาที่
คำโตๆเลย
ว่าผมเอาคือแต่เต็มเขาเป็นไฟระเบิดแผ่น
มึงหาบ่อยากแต่ก็กิน
บ่เบิดไปจัง เต็มอายะห้ำมึงแล้วนี่
แต่จักนาทีล่ะ
ที่จะบอกห้ำ เออมันมักเด่นขี้ต้ม
พอแล้วปะ
เดี๋ยวเอาสี่นาทีนี่กันกระดังสีหอดเลย
อืม
อื้อหือ
อืมออกแล้ว
หอดปะ
ให้เทพและให้แม่มาขอ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเลยบ๊ายบาย
เดี๋ยวมื้อหลังสิมากินใหม่เด้อ
อืม
พี่น้องเอ้ย
อยากกินอีหยังกะเม่นมา
อืม.